สวัสดีค่ะ มาพบกับ Channel habitech กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะก็จะมารีวิวเก้าอี้นวดนะคะ RESTER TITAN ซึ่งมีความสามารถในการนวดได้ทั้งหลัง สะโพก ขา และก็เท้าเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับรีโมทคอนโทรลของ RESTER TITAN นะคะ ก็จะมาเป็นรีโมทคอนโทรลแบบมีสายค่ะ ซึ่งก็จะมีโหมดการนวดต่างๆให้เลือกมากมายเลยนะคะ อย่างที่เรานวดกันอยู่ตอนนี้ค่ะ จะเป็นโหมด Relax ที่ใช้สำหรับนวดผ่อนคลายนะคะ แล้วก็จะเป็นโหมด Therapy ค่ะ ที่ไว้ใช้สำหรับการนวดเพื่อคลายความปวดเมื่อยของร่างกายนะคะ และต่อมาค่ะก็จะเป็นโหมด Air ค่ะ ใช้สำหรับนวดขาและเท้าด้วยระบบถุงลมนะคะ จากนั้นค่ะมาดูที่ความแรงนะคะ สามารถเลือกความแรงได้ถึงสามระดับค่ะ นั่นก็คือความแรงนะคะ ระดับ High ก็คือระดับสูงที่สุด แล้วก็ Low ค่ะ ก็คือระดับที่เบาที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นระดับ Medium สำหรับคนที่ชอบการนวดแบบระดับปานกลางค่ะ ค่ะ แล้วเก้าอี้นวด RESTER TITAN นะคะ ก็สามารถปรับท่านั่งค่ะในการนวดได้ถึงสองระดับ นั่นก็คือท่านั่งและท่านอนค่ะ ถ้าเกิดต้องการนวดนะคะ ด้วยการนอนก็สามารถกดปุ่มนี้ได้เลย แต่ถ้าใครชอบแบบ นั่งนวดนะคะ ก็สามารถกดปุ่มนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ นอกจากจะใช้งานสำหรับการนวดผ่อนคลายแล้วนะคะ เก้าอี้นวดไฟฟ้า RESTER TITAN ตัวนี้ก็เป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้าน ที่เราสามารถใช้นั่งดูทีวี พักผ่อนได้ตามอัธยาศัยค่ะ โดยที่ไม่ต้องเปิดใช้งานระบบนวดเลยค่ะ หรือจะใช้เก้าอี้นวดตัวนี้นะคะ ให้กลายเป็นเก้าอี้สำหรับนอนพักผ่อนในช่วงกลางวันก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับการนวดหลังนะคะ ก็จะเป็นระบบลูกกลิ้งที่ซ่อนอยู่ภายในเก้าอี้นวดตัวนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสาธิตการนวดในระดับ High ค่ะ ก็คือระดับที่แรงที่สุดเลย ค่ะสำหรับบริเวณนี้นะคะ บริเวณสะโพกก็จะใช้เป็นชุดถุงลมค่ะ ที่ใช้ในการบีบนวดสะโพกนะคะ เช่นเดียวกันกับตรงช่วงขาและเท้าค่ะ ก็จะใช้เป็นถุงลมเช่นเดียวกันนะคะ ที่จะคอยบีบนวดขาแล้วก็เท้าให้คลายอาการปวดเมื่อยค่ะ ค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะ อยากทดลองค่ะ เก้าอี้นวด RESTER TITAN ตัวนี้นะคะ สามารถเข้ามาทดลองใช้งานได้ที่ร้าน habitech นะคะ อยู่ที่ซอยสาทรสิบนะคะ และสามารถติดตามโปรโมชั่นต่างๆได้ทางช่องทางออนไลน์ค่ะ แล้วก็เว็บไซต์ habitech ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ